จะเป็นด้านของ การเงินนะครับด้านของ แมนนะครับหรือว่าคนที่จะไปบริหารจัดการ เรื่องด้านของ management หรือว่าการจัดการนะครับ ทีมงานเราก็พร้อมมีทีมที่ปรึกษามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ บำบัดทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องฝากในที่นี้นะครับมีพอดีมีพี่น้องเรามามากหน้ามากตา ก็อยากจะฝากว่า ทีมบริหารของเราแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลของเรานั้น พร้อมที่จะมอบ ความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งพี่น้องก็ ต้องอยู่ใน ภาวะที่เจอวิกฤตโควิด -19 นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ เพราะนั้นอยากจะ วันนี้นะครับเรามีโอกาสมีผู้ทรงคุณวุฒิมี อาจารย์ที่จะให้ความรู้ของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีผมเองก็อยากจะมีความรู้มากมายเพิ่มพูนเหมือนกันนะก็พยายามไปอบรมแล้วก็มาถ่ายทอด มาเล่าสู่กันฟังนะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ นายก มโนชเองก็พยายามนะครับที่จะไป หาไปพบปะไป connection กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ตามนโยบายของทีมปันของเราว่าเรา จะแบ่งกันทำหน้าที่นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน
ติดคุกฟรีติดอะไรฟรีเนี่ย ผมแค่อยากจะบอกว่าไอ้ส่วนนี้ มันอยู่ในเล่มเดียวกันเลย คือเล่มพรบตัวนี้ทั้งแพะทั้งผู้เสียหายเนี่ยแต่ปกติคนจะได้ยินเรื่องแพะมากกว่าเหมือนติดคุกฟรีทำไมคนจนแล้วติดคุกฟรีอะไรประมาณนั้นเป็นแพะอะไรประมาณนั้นซึ่งแพะในส่วนนี้ก็คือหลักเกณฑ์ก็จะมาประมาณ3อย่างก็คือ1โดนอัยการฟ้องแล้วเป็นจำเลยแล้วนะครับก็คือถ้าอัยการยังไม่ฟ้องเป็นแค่ผู้ต้องหาก็ยังไม่มีฐานะเป็นจำเลย แล้วก็ถูกคุมขังในระหว่างพิจารณาคดี ก็คือในระหว่างศาลชั้นต้นนะครับก็คือโดนคุมขังไม่ได้ประกันตัวออกมาแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเนี่ย ให้ยกฟ้องไม่ได้กระทำความผิดซึ่งเคสแพ้เนี่ยนานๆจะจ่ายสักทีแต่ถ้าจ่ายแล้วจ่ายโหด ปกติเหมือนในกรณีร่างกายตะเกียผู้เสียหายอ่ะค่าขาดประโยชน์อ่ะผมบอกว่าเราจ่ายไม่เกิน1 ปีใช่ไหม แต่ถ้าแพ้เนี่ยถ้าติด3 ปีสู้คดีมา 3-4 ปีจ่ายทุกวันเลย ก็คือถ้า336 วันติดมา3 ปีก็เอาไปคูณ3 ปีเลยติดกี่วันจ่ายเท่านั้นแล้วไปบวกค่า ค่าทดแทนเขาเรียกว่าค่าทดแทนการถูกคุมขังอ่ะเหมือนถูกขังฟรีอ่ะก็เอา500ไปคูณจำนวนนั้นเลยถ้าโดนยกฟ้องออกมา13 ปีก็เอา500ไปคูณเลย แล้วก็จะมีในส่วนของค่าเดี๋ยวค่ามันจะมีประมาณนี้ สิทธิโอเคมันก็ไม่ต่างกันเยอะแต่มันแค่จ่ายมากกว่าครับผม ค่าฟื้นฟูก็ได้50,000ผู้เสียหายเราจะได้20,000แต่นี้เราจะได้50,000ค่ารักษา ทดแทนแล้วก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีเหมือนเราอ่ะจ้างทนายความอ่ะแล้วเราแพ้แล้วเรามีค่าทนายความทางรัฐก็จะช่วยจ่ายให้ในส่วนนี้ครับผมก็ตามหลักเกณฑ์มันจะมีหลักเกณฑ์อยู่ไม่เกิน30,000 บาทในส่วนนี้ครับผม3ตัว ง่ายๆเลย1แพะดำคือผิดจริงๆแต่ศาลยกฟ้องบางทีอาจจะโจทก์ไม่มีพยานมาสืบอะไรก็อันนี้ยกฟ้องแต่ว่าในพฤติการมันชัดเจนเวลาเราอ่านคำพิพากษา2ก็คือแพะเทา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 นี่แหละยกเพราะเหตุสงสัยคือสงสัยศาลก็ยังสงสัยอยู่ตกลงมันผิดจริงไหมวะ แล้วก็จะมีกรณีที่แพะขาวที่เราจ่ายก็คือยกเลยว่า แต่ปกติแล้วศาลจะยกเหตุสงสัยอยู่ดีแหละต่อให้ขาวจริงแต่ว่าในรายละเอียดข้างในมันจะมีให้คำให้การของจำเลยคำให้การของญาติของอะไรเนี่ยถ้าเขาชี้ชัดว่าจำเลยคนนี้ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุหรือเนี่ยเราก็จะจ่ายเต็มให้เลยครับปกติผมยกตัวอย่างง่ายๆในกรณียาเสพติด ถ้าสมมุติลูกพาเพื่อนมาเสพยาที่บ้าน แล้วพ่อแม่อยู่เวลาตำรวจลงมันรวบหมดเลย ถ้าลูกอย่างเงี้ยถ้านึกภาพตามลูกอะไรก็คือเขาเสพจริงอะไรเงี้ยต่อให้ยกยังไงเขาก็ไม่ได้แล้วเพราะพฤติการมันได้แต่ถ้าเหมือนแม่พ่อแม่ที่อยู่บ้านเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วยว่าลูกเอาเพื่อนมาเสพอยู่ดีก็โดนจับไปด้วยแล้วในระหว่างต่อสู้คดีก็โดนขังอะไรตามนี้เลยครับเราก็สามารถจ่ายแม่ได้เพราะว่ายกตัวอย่างมันจะมีเคสในคำให้การลูกกับเพื่อนก็บอกแล้วว่าพ่อแม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เขาแอบกันมาเองเขาก็จะได้ในส่วนนี้เคสแบบนี้ครับผม ซึ่งแต่กรณีชีวิตอะไรร่างกายอะไรประมาณนี้ก็สามารถถ้าเกิดศาลพิพากษาคือหลักเกณฑ์ในการจ่ายก็คือหนึ่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับก็คือสู้กันจนจบแล้วต่อถ้าเกิด จบที่ศาลชั้นต้นอัยการไม่อุทธรณ์ก็คือจบที่นั่นแต่ถ้าฎีกาก็เสร็จนับแต่วันมีคำพิพากษาถึงที่สุด อายุความไม่เกิน1 ปีพอถึงที่สุดแล้วก็นับ1 ปีเหมือนกันครับในส่วนนี้ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครงงว่าอาจจะได้หรือไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจใครที่เป็นจำเลย คนแถวบ้านอะไรที่ออกมาแล้วศาลยกฟ้องก็ให้ลงมาปรึกษาดูเดี๋ยวมาดูคำมานั่งอ่านคำพิพากษากันว่าสามารถ พิจารณาได้ไหมบางคนเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาแต่บางคนนะถ้าเขาไม่ผิดจริงๆแต่ว่าให้ศาลนะ ตัดสินยังไงเขาก็รู้ของเขาเขาก็สามารถมายื่นได้ก็คือสามารถแนะนำได้ครับในส่วนนี้
สะบัดตูด ปากเราไม่ได้ทำเพราะว่าปากมองไม่เห็นเอาไปยามเมื่อเป็ดมันเดินไป มองแล้วไม่น่าดูเลยจำไว้เถิดคนหนูเอ้ยคนอย่าเดิน
มันเป็นไหม อ้าว
เดินเข้ามาที่หัวแถวไม่ต้องหยับแล้วหัวแถวไม่ต้องหยับแล้วเอาแค่นั้นเอาแค่นั้น อ่ะ ย้ำแรงๆอ้าวเมื่อยไหมจ๊ะเธอจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสบายใจดี ทำแล้วสบายใจดีอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังอย่างนี้ใจจังเอ้า นวดเพื่อนนวดให้แล้วหันกลับค่ะ นวดให้เพื่อนบ้างอย่าขี้โชคขาต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสบายใจดีทำแล้วสบายใจดีอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง เธอจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ทำแล้วสบายใจดีอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจังอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง ท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจดีทำแล้ว